สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน 2568 เมื่อวานนี้เซ็ตก็ยังคงยืนได้สวยนะครับ โดยเซ็ตปิดที่ 1,278.05 จุด ปิดบวกไปเล็กน้อย 1.97 จุด คิดเป็นบวก 0.15% มูลค่าซื้อขาย 42,552.94 ล้านบาท เมื่อวานนี้เซ็ตก็เขียวสลับแดง ทำจุดสูงสุดในช่วงเช้าที่ 1,281.19 จุด แล้วก็ทำจุดต่ำสุดที่ 1,274.39 จุด ในช่วงบ่ายกลับขึ้นมาอยู่ในโซนสีเขียว แล้วก็ปิดที่ 1,278.05 จุด บวกไปเล็กน้อย 1.97 จุด เซ็ตก็กระเถิบเข้าไปใกล้แนวต้าน 1,283 จุด ส่วนแนวรับอยู่คงเดิมที่ 1,231 จุด วันนี้ถ้ามีปัจจัยบวกก็น่าจะทะลุแนวต้านขึ้นไปได้นะครับ เมื่อวานนี้นักลงทุนรายย่อยภายในประเทศและสถาบันอยู่ทางฝั่งซื้อ ส่วนนักลงทุนต่างประเทศและบัญชีบริษัทหลักทรัพย์อยู่ทางฝั่งขาย สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการไปเมื่อวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 ต่างชาติขาย 1,799.79 ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย 311.86 ล้านบาท ในขณะที่รายย่อยซื้อ 1,410.45 ล้านบาท และกองทุนซื้อ 701.20 ล้านบาท ต่างชาติเป็นฝ่าย short TFEX ขาย 10,194 สัญญา รายย่อยและกองทุนเป็นฝ่าย long TFEX รายย่อยซื้อ 6,090 สัญญา กองทุนซื้อ 4,104 สัญญา เป็นการซื้อขายผ่าน program trading 42.52% หุ้นส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งซื้อนะครับ ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 10 หลักทรัพย์ 5 ลำดับแรกที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ได้แก่ปตท.ติดลบไป 25 สตางค์ หุ้นการบินไทยบวกไป 80 สตางค์ KTB ติดลบ 25 สตางค์ หุ้นเดลต้าบวกไป 2 บาท 50 สตางค์ และหุ้น Advance ราคาไม่เปลี่ยนแปลง หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ได้แก่ Com7 ปิดติดลบไป 3% ด้วยมูลค่าซื้อขาย 663 ล้านบาท Com7 ร่วงลงมา 85 สตางค์ ลงมายืนที่ 24 บาท 40 สตางค์ รองลงมาได้แก่หุ้น BA ซื้อขายกันที่ 170 ล้านบาท ร่วงลงมา 50 สตางค์ ลงมายืนที่ 13 บาท 80 สตางค์ ลำดับที่ 3 หุ้นเซนเทล ซื้อขายกันที่ 156 ล้านบาท เซนเทลร่วงลงมา 1 บาท 25 สตางค์ ลงมายืนที่ราคา 32 บาท ในขณะเดียวกันมีหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain ปิดราคาที่ ceiling 2 ตัวนะครับ ได้แก่หุ้น BIOTEC และ NCL ส่วนหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ได้แก่ TPIPL ซื้อขายกันที่ 271 ล้านบาท แล้วก็บวกไป 20% ราคาดีดขึ้น 14 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 84 สตางค์รองลงมาได้แก่หุ้น Singer ซื้อขายกันที่ 234 ล้านบาท Singer บวกไป 7% เด้งขึ้นมา 50 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 7 บาท 45 สตางค์และหุ้น PSL ซื้อขายกันที่ 118 ล้านบาท และก็บวกไป 6% ราคาดีดขึ้น 45 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 7 บาท 20 สตางค์มีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น PSTC ITD และ UMI Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น Tisco อมตะและหุ้น KISS Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น Delta การบินไทย และ BDMS Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น AOT PTT และ KBank วันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปส่องหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไร โดยคัดเลือกมาจาก 20 Top Gain ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังเป็นหุ้นไซส์เล็ก Penny Stock เหมือนเดิม เรามาเริ่มจากหุ้น BIOTEC หุ้น BIOTEC นี่ดูกราฟใน Time Frame Week ราคาก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ ฐานของรอบหุ้นอยู่ที่ 16 สตางค์ โดยสัปดาห์ที่แล้วมีแนวต้านอยู่บริเวณ 23 สตางค์ เมื่อวานนี้ทำราคา ceiling ก็เลยพุ่งขึ้นไปปิดที่ราคา 27 สตางค์ ส่วนภาพกราฟใน Time Frame Day ช่วงที่ BIOTEC ลงมาปรับฐานต่ำสุด อยู่ที่ราคา 16 สตางค์ ก็อยู่ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม จากนั้นก็ยก high ยก low ขึ้นไป ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม พุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 23 สตางค์ยังไม่ผ่าน ถอยลงมาสร้างฐาน ยก low ขึ้นไปอยู่ที่ 19 สตางค์ ส่วนเมื่อวานนี้ก็มี volume เข้ามาทำราคาพุ่งขึ้นไปปิด ceiling ที่ 27 สตางค์ เทรดเก็งกำไรใช้แนวรับบริเวณ 23 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านด้านบน ภาพกราฟใน Time Frame Day มองไม่ชัดนะครับ ต้องไปดูที่ Time Frame Week แนวต้านถัดไปจะอยู่บริเวณ 36 สตางค์ ถ้าขึ้นไปยืนเหนือแนวต้าน 36 สตางค์ก็จะ confirm กลับเป็นขาขึ้นได้ หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น NCL NCL ลงมาปรับฐานในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรกที่ราคา 15 สตางค์ จากนั้นกลับตัว V-shape พุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 33 สตางค์ แล้วลงมาสร้างฐานอยู่บริเวณราคา 19 สตางค์ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม จากนั้นในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 27 สตางค์ ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ลงมาพักตัวไม่หลุด 19 สตางค์ กราฟของ NCL NCL International Logistics ทรงกราฟเหมือนกับหุ้น BIOTEC เลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ มี volume เข้ามาสนับสนุน ปิด ceiling ที่ 30 สตางค์เทรดเก็งกำไรใช้แนวรับ 27 สตางค์เป็นจุด stop loss แนวต้านแรกในวันนี้อยู่บริเวณ 33 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 37 สตางค์ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ จะมีแนวต้านสำคัญอยู่บริเวณ 42 สตางค์ทั้งหุ้น BIOTEC และ NCL ในวันนี้ก็น่าจะมีการเล่น Day Trade นะครับ หุ้นตัวถัดไป TPIPL TPI Polene หุ้น TPIPL ลงมาปรับฐานต่ำสุด ในช่วงปลายปลายเดือนมิถุนายนทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 72 สตางค์จากนั้นกลับตัว V-shape พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 97 สตางค์ยังไม่สามารถผ่านไปได้ แล้วรูดร่วงลงมา หลุดโลบริเวณ 72 สตางค์ลงมาต่ำสุด เมื่อต้นสัปดาห์อยู่ที่ 69 สตางค์เมื่อวานนี้มี volume เข้ามาสนับสนุนมากมาย หุ้นเปิดที่ราคา 71 สตางค์พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 86 สตางค์ท้ายตลาดย่อตัวลงมาปิดที่ 84 สตางค์เทรดเก็งกำไรในวันนี้ ใช้แนวรับบริเวณ 79 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านด้านบนอยู่ที่ 97 สตางค์มีแนวต้านย่อยๆ อยู่บริเวณ 90 สตางค์นะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท6สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้นพีรพัฒน์เทคโนโลยี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพีรพัฒน์พุ่งขึ้นมา จากฐานต่ำสุดบริเวณ 68 สตางค์พยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 91 สตางค์แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ลงมาพักตัว ยกโลขึ้นไปบริเวณ 81 สตางค์เมื่อวานนี้มี volume เข้า หุ้นพีรพัฒน์พุ่งทะลุแนวต้าน 91 สตางค์ขึ้นไปทำ high สูงสุดที่1บาท2สตางค์แล้วก็ย่อตัวลงมาปิดที่ราคา 98 สตางค์แนวต้าน 91 สตางค์กลายมาเป็นแนวรับ เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ 91 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกอยู่บริเวณ1บาท5สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท15สตางค์แนวต้านเหนือขึ้นไปก็อยู่ที่1บาท23สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้นไซเล็กนะครับ PSTC Power Solution Technologies PSTC เมื่อต้นสัปดาห์นี้ลงมาปรับฐานต่ำสุด อยู่บริเวณ 37 สตางค์ส่วนเมื่อวานนี้ก็มี volume เข้ามาสนับสนุน พุ่งผ่านแนวต้าน 40 สตางค์ขึ้นไปทำ high สูงสุดไว้ที่ 44 สตางค์ท้ายตลาดย่อตัวลงมา 1 ช่อง ปิดที่ราคา 43 สตางค์เทรดเก็งกำไรใช้แนวรับ 40 สตางค์เป็นจุด stop loss หรือถ้าใครรับความเสี่ยงได้มาก ก็ใช้ราคาฐาน 37 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านด้านบน ถ้าผ่าน 44 สตางค์ขึ้นไปได้ ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ 47 สตางค์แนวต้านถัดไป 50 และ 54 สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น CPL หุ้น CPL ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่บริเวณ 63 สตางค์ จากนั้นก็กลับตัว V-shape พยายามพุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 92 สตางค์ แต่ก็ยังไปไม่ถึง ถอยลงมาสร้างฐานอยู่บริเวณราคา 69 สตางค์ ส่วนในช่วงต้นเดือนสิงหาคม CPL ทำราคา ceiling ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดโดด พุ่งทะลุแนวต้าน1บาท15 สตางค์ขึ้นไปได้ ทำ high สูงสุดไว้ที่1บาท23 สตางค์ แต่ยืนราคาไม่อยู่ ถอยรูดลงมาพักตัวอยู่บริเวณ 92 สตางค์ เมื่อวานนี้ก็มี volume เข้ามา หุ้น CPL เปิดที่ 93 สตางค์ พุ่งทะลุแนวต้านเดิมบริเวณ1บาท1สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท12 สตางค์ แล้วถอยลงมาพักตัวที่1บาท5สตางค์ แนวต้าน1บาท1สตางค์กลายมาเป็นแนวรับ เทรดเก็งกำไรก็อาจจะลงมาพักตัวลึกเหมือนกัน ก็ใช้แนวรับ 92 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านด้านบนอยู่บริเวณ1บาท15 สตางค์ แนวต้านเหนือขึ้นไปต้องไปดูที่ Time Frame Week นะครับ จากภาพกราฟใน Time Frame Week ก็จะเห็นแนวต้าน ถัดจากแนวต้าน1บาท15 สตางค์ขึ้นไปที่1บาท36 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น NDR ND Rubber NDR นี่ทำราคา sideway ออกด้านข้างนะครับ ตั้งแต่ช่วงภาษีทรัมป์รอบแรกเป็น sideway down โดยมีแนวต้านอยู่บริเวณ1บาท36 สตางค์ ส่วนในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ลงมาปรับฐานต่ำสุด อยู่ที่บริเวณ 1 บาท จากนั้นก็ทำราคา sideway up มีความพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ1บาท15 สตางค์ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้ เพิ่งจะมาประสบผลสำเร็จ โดยเมื่อวานนี้หุ้นเปิดที่ราคา1บาท15 สตางค์ เปิดที่แนวต้านพอดี1บาท15 สตางค์กลายมาเป็นแนวรับ โดยมีแรงพุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ1บาท40 สตางค์ ท้ายตลาดมีแรงขาย กดลงมาปิดที่1บาท25 สตางค์ เทรดเก็งกำไรวันนี้ใช้แนวรับ1บาท15 สตางค์เป็นจุด stop loss โดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่1บาท29 สตางค์ แนวต้านถัดไป1บาท36และ1บาท40 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น Rabbit Holdings ช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก พักตัวปรับฐานลงมาลึกมาก อยู่ที่ราคา 26 สตางค์ จากนั้นก็กลับตัว V-shape แล้วก็ทำราคา ceiling ครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม จากนั้นก็ทำราคาพุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 42 สตางค์ ยังไม่ผ่านนะครับ ถอยลงมาสร้างฐานใหม่ อยู่บริเวณ 29 สตางค์ จากนั้นก็กลับตัว V-shape พุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 39 สตางค์อีก 2 ครั้ง ก็ยังไม่ผ่าน ถอยลงมายกโลขึ้นไปที่ราคา 32 สตางค์ เมื่อวานนี้มีวอลลุ่มเข้า RABBIT ทำราคาพุ่งขึ้นไปชนแนวต้านทะลุ 39 สตางค์ขึ้นไปได้ ขึ้นไปปิดที่ราคา 41 สตางค์เก็งกำไร แนวต้านแรกก็อยู่ที่ 42 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 50 สตางค์ถ้า stop loss สั้นๆ ใช้แนวรับบริเวณ 39 สตางค์ซึ่งก็เป็นแนวต้านเดิมเป็นจุด stop loss ส่วนถ้าใครสายป่านยาวก็ลงมารอรับด้านล่างนะครับ บริเวณ 34 ถึง 32 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้นไทยพาเซลส์หุ้น TPL ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรกลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ 40 สตางค์จากนั้นก็กลับตัวยก high ยก low ขึ้นไป ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนทำราคาสูงสุดไว้ที่ 90 สตางค์จากนั้นก็ลงมาพักตัว สร้างฐานใหม่อยู่บริเวณ 49 สตางค์เคยขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 68 สตางค์ครั้งหนึ่งยังไม่ผ่านนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ หุ้น TPL มี volume เข้า พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 68 สตางค์ก็ยังไม่ผ่าน ถอยลงมาปิดที่ 64 สตางค์เทรดเก็งกำไรใช้แนวรับ 59 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านยังคงเดิมนะครับ แนวต้านแรกอยู่ที่ 68 สตางค์ถ้าผ่านแนวต้านนี้ไปได้ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 77 สตางค์แนวต้านถัดขึ้นไปอีก 1 ชั้น ก็เป็นแนวต้านเดิมบริเวณ 90 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น APCS Asia Precision หุ้น APCS ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ทำราคา sideway ออกด้านข้างนะครับ เป็น sideway down ในช่วงเดือนกรกฎาคม มี volume เข้ามาสนับสนุน พุ่งขึ้นไปเล่นในโซน 2 บาททำราคาสูงสุดไว้บริเวณ2บาท18 สตางค์แต่ยืนราคาไม่อยู่ มีแรงขายกดทับลงมา แล้วก็ลงมาปรับฐานต่ำสุด หลุด low บริเวณ1บาท39 สตางค์ลงมาสร้างฐานใหม่อยู่บริเวณ1บาท23 สตางค์เมื่อวานนี้หุ้น APCS ก็มี volume เข้ามา เปิดที่แนวต้าน1บาท39 สตางค์พอดี1บาท39 สตางค์กลายมาเป็นแนวรับ โดยหุ้นพุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ1บาท49 สตางค์แล้วก็ยืนที่ราคาแนวต้านพอดี เทรดเก็งกำไรวันนี้ก็ใช้แนวรับ1บาท39 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท64 สตางค์หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น Singer Singer Thailand เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หุ้นซิงเกอร์สามารถทำราคาขึ้นไป ยืนเหนือแนวต้าน 6 บาทได้ ราคา 6 บาทกลายมาเป็นแนวรับ ส่วนเริ่มต้นสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันจันทร์ ก็มี volume เข้ามาสนับสนุนทุกวัน โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ หุ้นเปิดที่ราคา6บาท95 สตางค์ก็เป็นการเปิดราคาที่แนวต้านนี้พอดี6บาท95 สตางค์กลายมาเป็นแนวรับ เมื่อวานก็ทำราคาพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่8บาท15 สตางค์แต่ก็มีแรงขายกดทับลงมานะครับ ลงมาปิดที่ราคา7บาท45 สตางค์เทรดเก็งกำไรวันนี้ก็ ใช้แนวรับ6บาท95 สตางค์เป็นจุด stop loss แนวต้านแรกอยู่ที่7บาท55 สตางค์แนวต้านถัดไปก็อยู่บริเวณ8บาท50 สตางค์หุ้น SINGER นี่ก็มาหลายวันแล้วนะครับ น่าจะมีการพักตัว เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ มีแรงขายกดทับลงมาทำกำไร ยังไงก็อย่าหลุด6บาท95 สตางค์ถ้าหลุดก็จะเสียทรงดูไม่ดีนะครับ หุ้นตัวถัดไปเป็นตัวสุดท้ายในวันนี้ ได้แก่หุ้น PSL Precious Shipping ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ลงมาพักตัวลึกมาก อยู่บริเวณ4บาท96 สตางค์ก็มีการแจกปันผลนะครับ จากนั้นก็กลับตัว V-shape พยายามกลับขึ้นไป เพื่อจะทดสอบแนวต้านด้านบน ก็ไปไกลสูงสุดที่6บาท60 สตางค์จากนั้นก็ย่อตัวลงมา สร้างฐานใหม่อยู่บริเวณ5บาท60 สตางค์ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน6บาท75 สตางค์อีกครั้งหนึ่ง พุ่งทะลุขึ้นไปแล้ว แต่ยืนไม่อยู่ ถอยลงมายกโลขึ้นไปทำโลใหม่ที่6บาท10 สตางค์เมื่อวันอังคารพุ่งขึ้นไป ทดสอบแนวต้าน6บาท75 สตางค์แล้วก็ไปชนแนวต้านนี้พอดี ส่วนเมื่อวานนี้มีวอลลุ่มเข้าทำราคาพุ่งขึ้นไปทะลุแนวต้านบริเวณ7บาท ขึ้นไปยืนที่7บาท20 สตางค์เทรดเก็งกำไรในวันนี้ ใช้แนวต้านเดิมบริเวณ6บาท75 สตางค์ซึ่งปัจจุบันกลายมาเป็นแนวรับ ก็ใช้ราคานี้เป็นจุด stop loss นะครับ ส่วนแนวต้านด้านบนอยู่ที่7บาท55 สตางค์ ก็จบไปแล้วนะครับ สัปดาห์นี้หุ้น rebound ขึ้นมาได้สวยงาม แต่ก็ยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญ แนวต้านสำคัญของกราฟเซ็ตอยู่ที่ 1,283 จุด ก็เหลืออีกประมาณ 5-6 จุด ก็จะทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปได้แล้วนะครับ ยังไงก็ลุ้นเอาใจช่วยให้กลับเป็นขาขึ้นสำหรับใครจะเล่นเทรดเก็งกำไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ